Out for suspect vehicles traveling at high speed.
สวัสดีครับ ทุกทุกท่านวันนี้เราก็มาหนีตำรวจกันอีกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น มาถึงก็อัดเลยฮะ ปกป้องเพื่อนข้างหน้านะครับ บายวันนี้ขับรถเปิดประทุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียจังหวะนิดนึง แต่ก็ยังได้นะฮะ อ้าวสวัสดีครับคุณตำรวจทำอะไรทำอะไร ระวังเขาปล่อยสไปร์นะฮะ เดี๋ยวรอแอมเต็มก่อนนะ วิ่งไม่ทันเลย อัดยับยับนะฮะอัดยับยับ
Central requesting a roadblock.
รถบล็อกอีกแล้ว
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
โอ้ยวิ่งกันไวชิบหาย
Clear. ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
รถบล็อกรถบล็อกรถบล็อก เข้าช่องให้ดีครับโอเคสวยงาม ตอนนี้ที่เป็นปัญหาของเราก็คือตำรวจคันนั้นนะฮะ
E M P activated, acquiring target lock.
โอเคสวยงามครับไป let's go หนีหนีหนี กูดาวแล้วโอ้ยแป๊บเดียวเอง เอ้ย โอ้เสียจังหวะเสียจังหวะ รถคุมยากนิดนึงนะ ไปสิครับจังหวะนี้รออะไร
Monitoring spike strip release in your area.
ฮิตไหมฮิตไหมโดนไหม
Proceed with caution.
Spike strip missed the target.
โดนดีโดนดี โอเคครับคงไม่มีอะไรผิดพลาดอัดเลยเพื่อน เอ้ย ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานำมาไกลเกินไปเปล่า ให้เพื่อนแซงให้เพื่อนแซง ไป เฮ้ยขอโทษขอโทษ อืมเกือบไปโดนเพื่อนแล้ว สวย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 
Turbo boost system online.
ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบ
Spike strip online.
รถชาวบ้านรถชาวบ้าน ไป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  ดาวกูดาว รู้สึกว่ายังไม่พ้นนะ อัดไปเลยเพื่อนเอาให้เต็มที่ ข้างหลังตามมา ข้างหลังยังตามมานะไม่ปล่อยไม่ปล่อย ดูแล้วเขาไม่ปล่อยเราไปง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยสไปร์สักรอบ ต้องอยู่ในแนวเขานะถึงค่อยปล่อย เอาเลย เย็บ สวย ไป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  cooldown enter cooldown คอยคุ้มกันเพื่อนไว้นะ สวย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 ยี่สิบสามวิเฮ้ยวิ่งสวนกันมาทำไม เอ้า เอ้า แล้ววิ่งสวนกลับมาทำไมอ่ะ โอ้โหเพื่อน enter cooldown แล้ว เฮ้ยลวดลวด
Spike strip deployed.
โอ้ยชุลมุนกันชิบหาย เอาไงทีนี้ เอาไงเอาไงเอาไง อืมเพื่อนเราไปนู่นละ ดัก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  เอาเพื่อนเราก็ไม่ได้มาทางนี้หรอกเหรอ เอาไงเพื่อนหนีออกหนีออก จะไปทางไหน
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
อืมเฮ้ยไม่ให้จับไม่ให้จับ เฮ้ยไม่ให้จับเว้ย ไม่จับเว้ยไม่ให้จับเว้ย เฮ้ยรีบ spawn ใหม่ spawn ใหม่เออ ไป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  เอ้า
Detecting an E M P lock signal. Take evasive maneuvers.
E M P missed the target.
โถ่เอ้ย อ๋อ คงไม่หนีแล้วแหละ
Please be advised, suspect is still at large.
โอเคสวยงามครับ
Pursuit is unsuccessful.
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ